หากมองหาโมเดลกระบะ Isuzu D-Max ที่มียอดขายอันดับต้นๆในตลาดโลก อาจจะมีไม่มากนักหากเทียบกับคู่แข่งรายอื่น แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าตลาดใหญ่ของปิกอัพโมเดลนี้ คือเมืองไทยของเรานั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตลาดที่ Isuzu ได้รับความนิยมเช่นกัน แม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าตลาด หรือมีตัวเลขการขายเทียบเท่าเมืองไทยก็ตาม แต่แสดงให้เห็นถึงความนิยมที่มีต่อแบรนด์ Isuzu ตลาดอีกหนึ่งแห่งที่ Isuzu ได้รับการยอมรับจากลูกค้า นั่นคือแอฟริกาใต้ โดยยอดขายในภาพรวมของที่นี่ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม โดยมีตัวเลข สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คัน การส่งออกเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง คัน เทียบกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คัน ของเดือนเดียวกันในปีก่อน ทางด้านยอดจำหน่ายรถปิกอัพในเดือนดังกล่าว มาเริ่มจากอันดับสุดท้ายก่อนนะครับ ได้แก่ Great Wall P Series สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน อันดับ เจ็ด Great Wall Street สามร้อยหกสิบห้า คัน อันดับ หก Nissan เอ็น พี สามร้อย Navara ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คัน อันดับ ห้า Mahindra Pickup แปดร้อยสี่สิบเจ็ด คัน อันดับ สี่ Toyota Hilux หนึ่งพันสิบสอง คัน อันดับ สาม คือ Nissan เอ็น พี สองร้อย หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คัน อันดับ สอง ตกเป็นของ Isuzu D-Max หนึ่งพันหกร้อยสอง คัน และอันดับ หนึ่ง ได้แก่ Ford Ranger หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คัน ในวิดีโอนี้เราเปิดหัวด้วยกระบะ Isuzu D-Max ดังนั้นมาดูสเปคในเบื้องต้นกันบ้างนะครับ ว่ามีความแตกต่างจากเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน โดยตลาดแอฟริกาใต้มีการนำเสนอทั้งหมด สาม ตัวถัง ได้แก่ตอนเดียว แคปและสี่ประตู เริ่มจากตัวถัง Single Cab จะติดตั้งขุมพลังเพียงบล็อกเดียวนะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร แต่มีให้เลือกทั้งขับ สอง และขับ สี่ ที่น่าตกใจคือความปลอดภัยพื้นฐานนั้นจัดเต็มเลยนะครับ เช่นคุมการทรงตัว คุมความเร็วขณะลงทางชัน ป้องกันการลื่นไถลเป็นต้น ต่อมาจะเป็น Extend Cab หรือแคปเปิดได้ ในเกรดสูงเริ่มจะมีเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ให้เลือกแล้วนะครับ ส่วนความปลอดภัยที่จัดเต็มมาตั้งแต่ตัวตอนเดียว ในรุ่นแคปจะเพิ่มถุงลมนิรภัย จาก สอง เป็น เจ็ด จุดในเกรด แอล เอส ขึ้นไป เช่นเดียวกับกล้องมองหลัง สุดท้ายจะเป็นตัวถังสี่ประตู Double Cab เพิ่มเติมเซ็นเซอร์หน้าหลัง แจ้งเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง แจ้งเตือนการชนด้านหลัง สำหรับตัว V-Cross ให้ความปลอดภัยขั้นสูง เอ ดี เอ เอส ทั้งเตือนการชนด้านหน้า ช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ป้องกันการเหยียบคันเร่งผิด แจ้งเตือนการออกนอกเลน ช่วยดึงรถให้อยู่ในช่องทาง รักษาช่องทางฉุกเฉิน และแจ้งเตือนอาการเมื่อยล้าของผู้ขับเป็นต้น ด้วยความที่เป็นโมเดลยอดนิยมในแอฟริกาใต้ จึงมีรุ่นย่อยให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบสาม รุ่น แบ่งเป็นตอนเดียว ห้า รุ่น ราคาตั้งแต่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาท Extend Cab หก รุ่น ราคา เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท และ สี่ ประตู สิบสอง รุ่น ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท พร้อมรับประกันตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรครับ